More than exercise มาออกกำลังกายกับเราสิ เฮ้ยเท้าเท้าเท้า เราเหมือนเรา warm รอ warm รอ ได้ยัง ได้ยังได้ยัง ปัดเท้าปัดเท้าปัดเท้า สี่ สาม สอง สองจังหวะส้นเท้าแตะ แตะ แตะ มา หนึ่งสองสามสี่ เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ รอบหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ด้านข้าง ใช่ว่า อาจารย์วิ่งเอาหน่อย ดีมาก สี่สาม single single double ค่อย ค่อยสอง เฮ้ยหนึ่งสองสองจังหวะว่าหนึ่งสอง เที่ยวเดียวหนึ่งสองเข่าไฟมา ฮึบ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  ห้า นิดนึงขึ้น ขึ้น ขึ้น เริ่มแรกไหมเท้า ส้นเท้าไปเท้าส้นเท้าแล้วกลับส้นเท้าไปเท้าส้นเท้าแล้วกลับมา ปึ๊บ ใช่ ด้านข้าง ว้าว ว้าว แตะไปให้ชิดให้ชิดแตะกลับแตะเข้าแตะ แตะ แตะค่อย ค่อยค่อยค่อย แตะแตะเฮ้ย สองจังหวะว่า หนึ่งหนึ่งและสอง เที่ยวหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเข่าไขว้ไขว้ ห้า ว่า ว่า ยังไม่พอ ว่า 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 รอบสุดท้ายอ้อส้นปลายส้นส้นปลายส้นส้นปลายส้น ใช่มาไหม เฮ้ย ใช่ ด้านข้างด้านข้าง เฮ้ยแตะ ขาแตะแตะแล้วกลับแตะแล้วกลับ ใช่แล้ว มา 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 ก้าวค่อยก้าวค่อยเฮ้ย สอง หนึ่งสอง ยังยังเฮ้ย เฮ้ย หนึ่งสองเข่าเข่าเข่าค่อย นั่นละ ใช่แล้วใช่แล้วอาจารย์มิ่งใจเย็น นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวว่า ฮู้ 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 ใช่แล้วใช่แล้วอ้าวเดิน กลับ พอแล้วพอแล้ว เรียบร้อย ก็จบไปแล้วนะครับกับการเคลื่อนไหวอีกสี่ท่านะครับท่าแรกท่าแรกอันนี้จะเป็นเน้นส้นเท้านะจริงๆส้นเท้ามันก็ช่วยเรื่องของการผ่อนแรงฮะเหมือนรับน้ำหนักนะแต่เรามีการถ่ายไปถ่ายมาใช่ไหมไปหน้ากับหลังไปหน้ากับหลังใช่ไหมอ่า ใช่เหมือนเหมือนเหมือนจะไปหน้าดีเอ๊ะกลับหลังดีไปหน้าดีกลับหลังดีไล่เอาไปนะครับนะครับก็จะฝึกแล้วก็ไล่สลับนะครับก็เป็นซ้ำนะครับสลับไปมานะครับอันนี้ก็โอเคนะครับก็ก็เป็นการถ่ายแรงใช่ไหมมีการเร่งมีการลดแรงสลับไปสลับมานะครับอันที่สองครับท่าที่สองอันนี้ออกด้านข้างเมื่อกี้เราไปหน้าหลังแล้วแล้วก็ไปด้านข้างนะมีใช้มือด้วยฮะใช้มือด้วยแปลงร่างนิดนึงฮะดึงนะครับนะอันนี้บางท่านก็อาจจะมีการสับสนของเท้านิดนึง มีการก้าวก้าวตามฮะจริงๆเราขาไหนไปก็ขานั้นกลับนะแล้วก็ขานั้นไปขานั้นกลับขานั้นไปขานั้นกลับนะครับแค่แตะแล้วกลับนะเราก็ฝึกการถ่ายแรงฮะโยกแรงนะเผื่อเราเราจะล่อหลอกฮะล่อหลอกว่าเอ๊ะจะเข้าจะเข้าคิวหรือไม่เข้าคิวเอ๊ะเอ๊ะจะยังไงอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่างนั้น นั่นละ งงให้มุกอะไรของอาจารย์ต้นวะ โอเค ต่อไปอ่ะอะไรถ้าถ้าถามอะไรลืมเลยอ๋อไม่ไม่ลืมเรามีมีสลับเรามีสลับใช่ไหมมีไขว้ฮะไขว้จังหวะเดียวจังหวะเดียวแล้วก็เป็นสองจังหวะนะ
สับขาหลอก
อ่าสับขาหลอกอันนี้ก็ก็สับขาหลอกอีกอะใช่ไหมจะเข้าแถวไม่เข้าแถวจะเข้าแถวไม่แถวอ่าไล่ไปไล่มานะสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งนะครับ ต่อไปท่าที่สี่ท่าที่สี่อันนี้เข่าอันนี้มีพับสะโพกเนี่ยพับเหยียดนะ
ท่านี้ใช้ได้กับชีวิตจริง
นะ ใช่ทำไมเหรอ ทำไมอ่ะขึ้นเข่าขึ้นเข่าไม่ใช่ไม่
ขออนุญาตสาธิต
อ่าสาธิต นะครับอันนี้ก็ก็มีการพับของสะโพกมากขึ้นนะมีใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่มากขึ้นทรงตัวด้วยใช่ไหมอ่าใช่แล้วก็ทรงตัวด้วยนะแล้วมีการไขว้ด้วยนะมีทั้งตรงมีทั้งไขว้นะครับไล่นะครับนะอันนี้ก็ฝึกเรื่องการทรงตัวด้วยสังเกตอาจารย์มิ่งดีๆท่านี้อาจารย์มิ่งเด็ดมากนะครับ
ยังไงคะ
ฮะ
เป็นยังไง
จะล้มตลอด
อ๋อไม่ใช่
ไม่หรอกที่บ้านแกชอบตุ๊กตาล้มลุก แกก็ พูดเล่นฮะนี่พูดเล่นฮะเอาแบบเผาคนต่อหน้าเลยเอาโอเคสุดท้ายฝาก
ฝากรายการด้วยนะคะ More than Exercise
ครับ ครับผมแล้วก็
MUSS Channel ค่ะ
ครับผมฝากอะไรอีกดี
ฝากกดไลค์ค่ะ
ครับ
กดแชร์ค่ะ
แล้วก็อย่าลืม
นั่นแหละครับ
subscribe ด้วย
แล้วพบกันคราวหน้าครับครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ